อดเป็นเศรษฐีว่าสั้นค่ะหนุ่มดอยเตานึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเด้มันโอละพ่อเลขท้ายสองตัวมันสลับกัน
อืม
จะบันทึกว่าสุโตอยู่สองตัวนะหนุ่มดอยเต่าเข่าสุดนึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตรวจดูอีกที่เลขสองตัวท้ายมันสลับกัน
อืม อื ม
ก็เลยอดเป็นเศรษฐี30 ล้านวังหันเวาเรืองคนเป็นเศรษฐี บัดนี้หนุ่มดอยเต่าเกือบเป็นลมตาย
เดี๋ยวมันสลับกันยังไงดูให้ดูหน่อยดูหน่อย
ก็เลย มันสลับกันมันสลับกันใช่ไหมอาจจะพูดให้ฟังนะสลับอย่างนี้เลขที่ออก 74395เลขที่ออก
เออดู เออ 743915 743915
743915
เออแต่เขาซื้ออะไร
เดี๋ยวนะ
951
951นี่
โอ้สลับแค่เนี้ย
ที่ออกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งได้แก่ 743951แล้วทีนี้
โอ้ 743
951แล้วแกซื้อ 743915
951 915โอ้เนาะ
แล้วมันเป็นตังวา30 ล้านพูนะ
บุ้ย
ก็เลยเข้าสุดเลยคนก็เลยไปซ่ากันในหมดตลาดเลยว่าที่อำเภอเมืองเชียงใหม่อ่ะกลุ่มพ่อค้า
มันผิดแค่สลับ15กับ51โอเค
เข้าไปซาไปลือเบิดตลาดอันนี้ซาที่ลือกันนี่โบแมนซาหรือว่าเราทึกรางวัลที่หนึ่งเด้
เออ ซาวาแล้วเขาออน
ซาว่าเป็นตาที่ตนเราเป็นตาเสียดายนำเรา
<laughs> เอา มีรางวัลเป็นตารู้ตนไหม
นี่แหละรางวัลเป็นตาหลูตน
โอ
ก็เลยต่าง้คนต่างว่าป๊า
บอกว่า
ดมันน่า
เรารัฐบาลเขาให้ไหมรางวัลแบบนี้
รางวัลใกล้เคียงดิมันน่าจะมี
ไม่มีใกล้เคียงเขาไม่ได้ไล่อย่างนี้
มันทำไมไม่มี
ไม่มีอันนี้รางวัลเป็นตารู้ตนเดี๋ยวเจ๊เพียนให้เอง
รางวัลเป็นตาโลตน
<laughs> เออ